น้ำมันอโวคาโดดีต่อผิวของเราอย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ อโวคาโดนะคะเป็นพืชที่มีสารอาหารแล้วก็คุณประโยชน์เนี่ยมากมายเลยนะคะ นอกจากจะดีต่อสุขภาพของเราเองแล้วนะคะ ยังดีต่อผิวพรรณของเราอีกด้วยค่ะ เรามาดู ห้า คุณประโยชน์นะคะ จากน้ำมันอโวคาโดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะทำให้ผิวหนังนุ่มชุ่มชื้นค่ะ เนื่องจากน้ำมันอโวคาโดนะคะ ประกอบไปด้วยวิตามินอ ีแล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งมีไขมันค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ จึงสามารถให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังของเราได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะนำมาบำรุงเส้นผมของเราให้มีความชุ่มชื้นและเงางามได้อีกด้วยล่ะค่ะ ข้อที่สองนะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิวหนังแล้วก็ชะลอวัยได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าอโวคาโดเนี่ยมันประกอบไปด้วยวิตามินอ ีจำนวนมากค่ะ และเจ้าวิตามินอ ีนี่เองล่ะค่ะ ที่มีผลทำให้สามารถลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ ลดอาการคัน และนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ ดูเต่งตึงมีน้ำมีนวลค่ะ ข้อที่สามนะคะ สามารถป้องกันสิวได้ เมื่อเราทาน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ลงบนผิวหนังของเรา น้ำมันเนี่ยมันจะไปดูดซึมเอาพวกสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ แล้วก็เซลล์ที่ตายแล้วที่ติดอยู่ตามรูขุมขนของเรานะคะ ให้หลุดลอกออกมานะคะ ลดในเรื่องของการอุดตันในรูขุมขน แล้วก็ลดในเรื่องของการอักเสบของผิวหนัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นสาเหตุของการเกิดสิว พอมันลดปัญหาเหล่านี้ไปได้นะคะ มันก็เลยช่วยปกป้องผิวหน้าของเราไม่ให้เกิดสิวได้นั่นเองค่ะข้อที่สี่นะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวหนังค่ะ น้ำมันอะโวคาโดนะคะ อย่างที่บอกก็คือมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันพวกอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ที่จะมาทำร้ายผิวของเรา และมันยังช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวของเรานะคะ แล้วก็ลดการอักเสบจากการที่เราเนี่ยโดนแดดแผดเผาได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ห้านะคะทำให้ผิวแข็งแรงค่ะเนื่องจากน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ประกอบไปด้วยวิตามิน อี โพแทสเซียม และเลซิตินนะคะ ซึ่งเป็นอาหารผิวของเรานั่นเองค่ะทำให้ผิวหนังของเรานะคะ ได้รับสารอาหารนะคะ ที่ครบถ้วน มันก็จะส่งผลให้ผิวหนังของเรานะคะ ค่อยๆแข็งแรงขึ้นได้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงคุณประโยชน์เพียงไม่กี่อย่างของเจ้าน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ที่จะสามารถช่วยทำให้ผิวของเรานั้นดูดี แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ว่าแล้วไปหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของน้ำมันอะโวคาโดมาใช้กันดีกว่าค่ะ ผิวของเรานะคะจะได้ดูดี สวยแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะส่วนวันนี้นะคะเดี๋ยวขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ในรายการ Beauty Tip สวัสดีค่ะ